สวัสดีค่ะ ครูเปานะคะ ครูเป็นช่างแต่งหน้าอิสระ ปีนี้ก็เป็นช่างแต่งหน้ามา 16 ปีเต็มค่ะ แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งสถาบันสอนแต่งหน้าชื่อ Tiny Makeup Art and Academy ค่ะ ครูเรียนจบคณะครุศาสตร์นะคะ เอกศิลปะศึกษาที่จุฬานะคะ จริงๆแล้วก็เรียนจบมาเป็นครูศิลปะโดยตรงค่ะ เรียนจบแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มาเป็นครูอย่างที่ตั้งใจนะคะก็ไปเรียนต่อปริญญาโทด้านการจัดการโรงแรมที่ประเทศออสเตรเลีย หลังจากที่เรียนจบกลับมานะคะ ครูก็ได้ทำงานกับบริษัทรถยนต์ Luxury Car แบรนด์หนึ่ง ก็ทำอยู่รถยนต์มา 13 ปีเต็ม
ซึ่งตอนทำงานรถยนต์เนี่ยเราก็สนุกแล้วก็ enjoy นะคะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ แต่ว่าพอทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็รู้สึกว่างานนี้อาจจะยังไม่ใช่ passion จริงๆของเรา
ครูก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองหาอะไรทำที่มันเป็นความชอบด้วย แล้วก็สามารถหารายได้เพิ่มได้ด้วย ก็เลยตัดสินใจไปเรียนแต่งหน้าเพิ่มค่ะ ก็ที่แรกเลยนะคะ ครูเรียนจบจากสถาบัน MTI นะคะ หลังจากที่เป็นช่างแต่งหน้าได้มาสักพักหนึ่งครูก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมเรียนคอร์สแต่งหน้าสำหรับการแสดงบนเวทีสถาบันชื่อ Makeup Atelier ที่ประเทศฝรั่งเศส แล้วก็หลังจากที่เรียนจากที่ฝรั่งเศสเนี่ยก็ไปเรียนเพิ่มเติมนะคะคอร์สแต่งหน้าสำหรับแฟชั่น และก็แคทวอล์กนะคะที่สถาบันชื่อ London Makeup School ที่ประเทศอังกฤษนะคะคอร์สสุดท้ายที่เพิ่งไปเรียนมาเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะก็เป็นคอร์สแต่งหน้า K-Beauty นะคะการแต่งหน้าสไตล์เกาหลี จากสถาบันชุงแซมุน Art and Academy ประเทศเกาหลีค่ะ ค่ะพอหลังจากเรียนแต่งหน้าแล้วเนี่ยครูก็รู้เลยว่าเนี่ยคือสิ่งที่ใช่และสิ่งที่ชอบทำแล้วมีความสุข ครูก็เลยเริ่มรับงานในฐานะฟรีแลนซ์ช่างแต่งหน้านะคะควบคู่กับงานประจำมาถึง 9 ปีเต็มค่ะ เริ่มต้นของ Tiny Makeup นะคะก็หลังจากที่ทำเราเป็นฟรีแลนซ์มาสักประมาณ 5-6 ปีเนี่ยเราก็เริ่มมีประสบการณ์ละแล้วก็มีคนเนี่ยเริ่มอยากให้สอนทั้งแต่งหน้าตัวเองแล้วก็สอนแบบมืออาชีพด้วยความที่เราเรียนครูมานะคะก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะสามารถแชร์ประสบการณ์และความรู้นะคะให้คนอื่นได้วิชาชีพเพิ่มขึ้นก็เลยเริ่มเขียนหลักสูตรนะคะการสอนแต่งหน้าทั้งแบบสอนบุคคลทั่วไปแล้วก็สอนบุคคลที่ต้องการนำไปประกอบอาชีพค่ะ ชื่อไทนี่เนี่ยจริงๆแล้วมาจากชื่อครูเองนะคะเพราะว่าไทนี่เนี่ยแปลว่าเล็กๆนะคะครูเป็นคนตัวเล็กค่ะเพื่อนๆชอบเรียกครูว่าไทนี่เปาก็เลยเป็นที่มาของชื่อไทนี่ค่ะ ที่ไทนี่เนี่ยมีหลายคอร์สให้เลือกด้วยกันนะคะก็ตั้งแต่คอร์สเรียนแต่งหน้าตัวเองสำหรับบุคคลทั่วไปที่ต้องการแต่งหน้าตัวเองสำหรับ everyday look นะคะหรือว่าสามารถแต่งหน้าออกงานได้โดยที่ไม่ต้องจ้างช่างแต่งหน้านะคะซึ่งการเรียนการสอนของเราเนี่ยก็จะเป็นการสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะคอร์สนี้เนี่ยสามารถเรียนจบได้ในวันเดียวเลยนะคะหลังจากเรียนแล้วเนี่ยผู้เรียนก็สามารถนำเทคนิคนะคะความรู้ที่ได้ ไปฝึกฝนต่อรับรองว่าแต่งหน้าสวยขึ้นแต่งหน้าเป็นแน่นอนค่ะมีคอร์สสำหรับบุคคลที่อยากจะมีอาชีพช่างแต่งหน้านะคะคลาสแต่งหน้ามืออาชีพเนี่ยเหมาะกับท่านที่อยากจะนำความรู้ไปประกอบอาชีพเป็นช่างแต่งหน้านะคะหรือว่าอยากจะมีทักษะความรู้ที่จะเอาไปแต่งหน้าคนอื่นได้ค่ะคอร์สนี้สอนตั้งแต่พื้นฐานค่ะไม่มีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้เลยนะคะคอร์สเนี่ยออกแบบจากประสบการณ์ของครูเองนะคะเราเรียนทีละขั้นตอนไปพร้อมๆกันฉะนั้นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานมาก่อนในการเรียนเนี่ยก็จะแบ่งเป็นการเรียนทั้งทฤษฎีนะคะแล้วก็ปฏิบัติผู้เรียนจะเรียนจบภายใน 4 วันค่ะสอนเกล้าผมแบบมืออาชีพนะคะก็เป็นคลาสที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะทำอาชีพเป็นช่างผมนะคะคือเกล้าผม คอร์สนี้เป็นคอร์สที่สอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะนี่เนี่ยเรียนทั้งหมด 4 วันเราเข้าใจพื้นฐานเนี่ยเราก็จะอ่านทรงต่างๆออกนะคะแล้วก็สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดนะไปสู่ทรงอื่นๆได้นะคะเมื่อเรียนจบคอร์สนี้แล้วนะคะผู้เรียนเนี่ยจะสามารถ ไปรับงานเกล้าผมรับปริญญาเจ้าสาวออกงานได้เลยนะคะตอนนี้ความต้องการของตลาดเนี่ยมีความต้องการช่างผมมากเลยนะคะเวลาที่วันที่ฤกษ์ดีหรือว่าวันที่มีงานเยอะๆเนี่ยช่างผมขาดแคลนถ้าใครกำลังมองหาอาชีพเสริมนะคะเพื่อเพิ่มรายได้ผมก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ คอร์สแต่งหน้าเทคนิคเกาหลีนะคะอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเกาหลีแท้ๆเลยค่ะต่างจากคอร์สปกติยังไงคอร์สปกติเนี่ยก็คือการแต่งหน้าแบบสากลนะคะการแต่งหน้าทั่วไปที่ทำให้เรารู้ตั้งแต่พื้นฐานของการแต่งหน้าแต่ว่าพอเป็นคอร์สเกาหลีเนี่ยก็จะลงลึกในเทคนิคก็คือเป็นพื้นฐานเดียวกันแต่ว่าคนเกาหลีจะสังเกตว่าเขามีการแต่งหน้าที่เป็นสไตล์เฉพาะตัวมากๆการแต่งหน้าที่เหมือนไม่แต่งเป็นการแต่งเบาๆเป็นงานผิวนะคะจะเน้นเรื่องการเลือกผลิตภัณฑ์ค่ะเทคนิคที่ละเอียดมากขึ้นไปอีกนะคะ รับรองว่าเรียนคลาสนี้แล้วนะคะได้รายละเอียดครบถ้วนโดยที่ไม่ต้องบินไปเรียนถึงเกาหลีเลยค่ะ Advanced นะคะสำหรับแฟชั่นแล้วก็การแสดงอันนี้ก็จะเป็นสำหรับช่างแต่งหน้าที่มีประสบการณ์แล้วต้องการจะ อัปเกรดหรือว่าพัฒนาทักษะไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ที่สถาบันของเรานะคะก็เป็นสตูสอนแต่งหน้ามาตรฐานสากลนะคะผู้เรียนก็จะได้รับประสบการณ์แบบมืออาชีพอย่างแท้จริงค่ะ นอกจากนี้นะคะ Tiny Makeup ก็ยังมีคอร์สสำหรับบริษัทและองค์กรนะคะเราสามารถออกไปจัดอบรมให้นอกสถานที่นะคะเพื่อเป็นการสอนแต่งหน้าสำหรับปรับบุคลิกภาพสำหรับพนักงานในองค์กรบริษัทต่างๆเราสามารถออกแบบได้ตามความต้องการของทุกบริษัทค่ะ และในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะเราไม่ควรหวังพึ่งรายได้จากเพียงช่องทางเดียวค่ะถ้าเกิดว่าคุณมีความชอบแล้วก็มีใจรักในเรื่องการแต่งหน้าลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะลองเปลี่ยนความชอบให้เป็นอาชีพและอาชีพนี้อาจจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งในอนาคตค่ะ